สวัสดีตอนบ่ายค่ะพี่น้อง <laughs> อ้าว เลิกหยอกกันแล้วเหรอ 2 กันยายน 66 ค่ะ <laughs> เมื่อกี้เขาหยอกกันค่ะแม่กับลูกก็เลยว่าจะทายเห็นไหม มาออกมา เอมมี่ เอมมี่ ไอวี่ ออกมาแล้ว เร็วๆเลย เร็วๆเลย ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง อยู่ในมักอยู่ใต้ข้างล่าง ออกมาเลย ออกมาเร็วๆ เร็วๆเลย อันนี้แม่เพิ่นค่ะ แม่เอิ้นขวัญ ลูกสาวใหญ่ค่ะ แอนนี่ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ หลงลูกหลงหลานกะมีทางถ่ายค่ะ บ่มีลูกเป็นคน มีลูกเป็นหมา น้องหมานะคะ มาลูกมา มาเร็วๆ ออกมาเลยนะคะ มักอยู่ซอกตามซอกตามซอย วอลเปเปอร์พังหมดละค่ะ ออกมาเร็วๆ เร็วๆลูก ออกมาเร็วๆ อุ้ย เล่นมีด ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย มีด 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 อุ้ย นี่ค่ะ มีด ค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะ ออกมาข้างนอก เอิ้นขวัญพาลูกออกมาเล่นข้างนอกเร็ว เร็วๆค่ะ เร็วๆ เออ ออกมา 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 ไอวี่ แอนนี่ ออกมาเลย เร็วๆเลย <laughs> บ่ออกมาเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะ คงต้องพอส่ำนี้ก่อนนะคะ โอ้ มาละค่ะ มาละ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง <laughs> มาแล้วหนึ่ง เมื่อกี้ดื้อคักค่ะพี่น้อง บาดเฮาสิถ่ายคลิปพันเซาดื้อล่ะ <laughs> เมื่อยกินน้ำ อาหารมีให้ตลอดนะคะ แต่ให้เป็นเวลาอยู่ค่ะ เอา เอา จอบลูก เอา ลูกอยู่ข้างล่างแล้วลูกนอนแล้วแหละ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ